จิ้มจิ้มจิ้ม เอออ่ะอ่ะ
ขึ้นมา
อ่ะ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  เอาดิโยกดิ อ่ะเอาดิเอาดิ
นี่จับจับนี่จับนี่
อ่ะจับไว้จับไว้
นอนนอนนอนดิ
ไม่เอาไม่ร้อน
อ้าวแล้วไหนบอกให้สอนให้หน่อย
ขับมอไซค์
จะขับมอไซค์ไง
ไม่มีแล้วไม่ได้รับน้ำหนักออกแล้ว
เอ้า ทำไมอ่ะ
มาใส่คอร์สเนี่ย มาใส่อันนี้
อ้าว
ก้าทำอะไรครับ
ทำไมไม่ใส่
ละสี่สี่
อ๋อ
ก้าทำอะไ
สอง
เอาไปไม่ต้องใส่ไม่ต้องใส่มันมีกี่อันอ่ะ
ร
เยอะแยะ
เนี่ยมันเล่นของกัน อ่า
อ๋อต้องใส่อันนี้ใช่ไหม
ก็ดูที่เลย
อืม จะเล่นละครไม่ใช่เหรอ
เออใช่
แต่ก็ก็ไม่มีเลย
นี่
ไม่มันไม่มีอีกเหรอ
นะ
หนีก็สิก็เหมือนเดิม
ก็เออ
จะดูได้เลย
ไง เพิ่มมาห้าโล
เอ๊ะ
อืม
ไม่หนักหรอกมั้งห้าโลอ่ะ อืมขึ้นได้เป็น สี่สิบห้าสิบโล
เออแข่งกับย่าแข่งกับย่า ดูสิ เออหลุดแล้ว
ตอนพรุ่งนี้
อ่ะอุ้มดิ หนึ่ง
พรุ่งนี้เตรียมปวดแน่นอนหน้าท้องอ่ะ
เหรอ
แล้วก็ต้องมาซ้ำด้วย ปวดปวดหน้าท้องมันซ้ำได้ ไม่งั้นก็เล่นเล่นเล่นก็จะปวดหนักอยู่เงี้ย
อืม พอ
ไม่ไหวแล้ว โอ้มาละ
อยากไม่ไหวอ่ะ
ว้าว
บื้อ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 อ้าว
มันอะไร
มันหลุดได้ไง
แล้วก็ตี แล้วก็ตี
เอาออกทำไมอ่ะ แล้วย่าจะออกยังไงนะ
ย่าถ่ายที่
อ่ะย่าฉายตรงไหน ย่าฉายตรงนี้เหรอโอเค
ถ่ายตรงนี้
ใส่แล้ว
นี่แต่เป็นที่ดีละ
แล้วไฟตรงนั้นทำไมไม่ติด
อ่ะ
สองดวง
โอ้โห
ไอ้ที่ไฟพ่อมันซื้อมาใหม่เป็นอย่างนี้แหละมันติดมันเสียไว้ มันไม่เป็นไร
จุ๊บจุ๊บจุ๊บ จุ๊บ จุ๊บ